ถ้ามีอาการนี้ต้องระวังติดโควิดนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าการติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยทำให้มีไข้สูง ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก และถ้าเป็นหนักเนี่ยก็อาจจะหายใจหอบเหนื่อยได้ แต่ก็ยังมีอาการอื่นที่เจอได้ในคนติดเชื้อเช่นเดียวกัน ซึ่งก็คือการสูญเสียการได้กลิ่น หรือการรับรสนั่นเองครับ เพราะเราเชื่อกันว่าพอติดเชื้อเข้าไปเนี่ยเจ้าเชื้อไวรัสนี้เองจะทำให้เซลล์ประสาทรับกลิ่นที่โพรงจมูกเราเนี่ยเสียหายไป ผู้ติดเชื้อก็เลยอาจจะสูญเสียการได้กลิ่นไปชั่วคราวได้ครับ เพราะฉะนั้นนอกจากการไข้ ไอ จาม เจ็บคอ หรือมีน้ำมูกแล้วเนี่ย ถ้าของอะไรที่มันเคยหอม หรือเคยเหม็น แต่เรากลับไม่ได้กลิ่น หรือของกินที่มันเคยเผ็ด หรือเคยเปรี้ยว แต่อยู่ดีมันก็จืดลง อันเนี้ย ควรรีบไปเจอแพทย์นะครับ Disease X เชื้อตัวใหม่ที่อาจจะน่ากลัวยิ่งกว่าโควิด -19 มันเริ่มจากการที่ผู้หญิงคนหนึ่งในคองโกทางชนบทเนี่ยเขามีอาการผู้ป่วยโรคอีโบลาในระยะเริ่มต้น ก็คือมีไข้สูง ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามตัว เจ็บคอ คลื่นไส้อาเจียน แล้วก็มีท้องเสียถ่ายเหลว แต่ปรากฏว่าผลตรวจหาเชื้ออีโบลาเนี่ยเป็นลบ ก็คือไม่เจอเชื้อ ศาสตราจารย์ชองชาร์กมุยเบแทนฟูม ผู้ร่วมค้นพบเชื้ออีโบลาเมื่อปี 1976 เนี่ยเขาได้ออกมาเตือน ว่าพวกเราเนี่ยอาจจะต้องเจอกับเชื้อตัวใหม่ที่ทั้งรุนแรงและน่ากลัวยิ่งกว่าโควิด -19 เพราะจากสถิติเนี่ยผู้ป่วยในโรคอีโบลามีอัตราการเสียชีวิตสูงถึง 50% อย่างไรก็ตามเจ้าเชื้อโรคนี้เนี่ยยังเป็นแค่การคาดคะเนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งกังวลเกินเหตุ และคอยติดตามข่าวสารนะครับ โควิดระบาดกินอาหารทะเลได้ไหม เพราะโควิดเนี่ยมันกลับมาระบาด หลายคนก็เลยมีคำถามว่าไอ้พวกอาหารทะเลพวกนี้เนี่ยมันกินได้ไหม กินแล้วติดหรือเปล่า ซึ่งคำตอบก็คือกินได้ครับ ถ้าผ่านการปรุงให้สุก เพราะความร้อนเนี่ยสามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้ คือถ้าเกิดเจอความร้อนที่อุณหภูมิ 56 องศาเซลเซียส ติดต่อนานเกินครึ่งชั่วโมงเนี่ยเชื้อถูกทำลายได้ แต่ถ้าความร้อนนั้นมากเกิน 85 องศา เชื้อถูกทำลายได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเป็นการต้มให้เดือดที่อุณหภูมิเกิน 100 องศาเซลเซียสเนี่ยเชื้อจะตายทันที และสิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของการจับและการสัมผัสอาหารทะเลที่แช่แข็งมา ต้องล้างอาหารทะเลให้สะอาด และล้างมือทุกครั้งก่อนเอามาจับใบหน้าเพื่อความปลอดภัยนะครับ ถ้าจะใส่แมสอย่าทำแบบนี้เด็ดขาด สวัสดีครับมันตกนะครับ อีกหนึ่งข้อผิดพลาดที่หลายคนอาจจะเผลอทำไป เวลาใส่แมสก็คือเวลาใส่แมสเนี่ยเราอยากกินขนมหรือว่าดื่มน้ำ ก็จะดึงแมสลงมาที่บริเวณใต้คางหรือลำคอ สารภาพมาซะให้ดีใครเคยทำเพราะตอนใส่แมสทุกคนจะเห็นได้ว่าช่วงบริเวณคอเราแล้วก็บริเวณใต้คางเนี่ยจะเป็นบริเวณเปิดที่เชื้อโรคสามารถมาเกาะได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดึงแมสลงมาพักที่บริเวณใต้คางหรือว่าคอ เชื้อโรคที่อาจจะติดอยู่บริเวณคอ ก็อาจจะติดที่บริเวณด้านในของแมสได้ และพอเราดึงกลับขึ้นไป มันแปลว่า จมูกกับปากเราก็สามารถรับเชื้อโรคได้ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใส่แมสอยู่แล้วอยากกินน้ำก็ให้ถอดไปเลยครับ